ระเบียบวินัยสร้างอิสรภาพในระยะยาว ความขี้เกียจสร้างอิสรภาพในระยะสั้น เคยได้ยินคำพูดที่ว่าลำบากวันนี้สบายวันหน้า แต่ถ้าสบายวันนี้เราก็จะสบายวันนี้ไหมครับ ใช่ครับ มันคือเรื่องจริง แต่ความสบายที่ว่านั้นเนี่ยมันได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นครับ คุณนอนดูซีรีส์พรุ่งนี้คุณก็ต้องไปทำงาน คุณไปปาร์ตี้ วันจันทร์คุณก็ต้องทำงาน คุณจ่ายเงินฟุ่มเฟือยเพื่อซื้อความสุข พอถึงสิ้นเดือน คุณก็ต้องเครียด เพราะเงินมันไม่พอใช้ แต่ถ้าคุณเอาเวลาเหล่านั้นมาอดทนทำเพื่อสร้างธุรกิจอย่างมีวินัย แม้ความสบายจะไม่ได้มาในวันนี้ แต่เมื่อมันมาถึงคุณจะสบายไปตลอดชีวิต จำเอาไว้ว่าวินัยเนี่ยเป็นยาแก้พิษของทุกความวุ่นวายครับ ระเบียบวินัยเนี่ยทำให้คุณมีอิสรภาพในระยะยาว ในขณะที่ความขี้เกียจจะทำให้คุณมีอิสรภาพในวันนี้เท่านั้น คน 99% เนี่ยมักจะคิดว่าวินัยเป็นสิ่งที่คอยจำกัดอิสรภาพของตัวเอง พวกเขาก็เลยใช้ชีวิตตามอำเภอใจแบบคนขี้เกียจไปวันๆ ในขณะที่คนระดับท็อป 1% รู้ดีว่าวินัยเท่านั้นที่จะสร้างอิสรภาพในระยะยาว วินัยทางการเงินวันนี้จะสร้างอิสรภาพทางการเงินในวันหน้า วินัยในการดูแลสุขภาพในวันนี้จะปลดปล่อยเราจากโรคร้ายในวันหน้า วินัยด้านเวลาในวันนี้จะสร้างอิสรภาพด้านเวลาในวันหน้า การตัดสินใจทำเรื่องยากๆในวันนี้จะทำให้ชีวิตในอนาคตของเราง่ายขึ้น